บุญได้หลายทางครับโยมไม่เฉพาะฟังธรรมจากพระอาจารย์หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานสองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาก็คือการเจริญทั้งสมถภาวนาทำให้จิตตั้งมั่นซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทำต่อไปวิปัสสนาภาวนาการเจริญสติแบบ รู้เท่าทันใช้ปัญญาพิจารณาอปจายนมัยบุญที่สำเร็จด้วยการแสดงความเคารพอ่อนน้อม วยาวัจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายช่วยเหลืออย่างที่ญาติโยมมีจิตอาสาช่วยโน่นช่วยนี่ช่วยนั่นกันครับปัตติทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญเป็นเครื่องถึงเช่นเจอใครก็บอกเขาหรือแชร์ไปบอกว่าให้เขาได้ฟัง ธรรมวันพระกับคุยธรรมสัมพันธ์กับพระมหานภันต์สันติภัทโทอะไรเป็นต้น
ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จจากการยินดีในกุศลที่ผู้อื่นได้กระทำแล้ว
ธรรมัสสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนะจ๊ะครับ